ต่อไปวันที่แปด รับชำระหนี้จากร้านสงวนพาณิชย์ที่ค้างทั้งหมด รายการวันที่แปดก็คือการรับชำระหนี้ ก่อนที่เราจะ คำนวณหาว่าแล้วเราจะชำระหนี้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ เราก็ควรจะต้องมาลงชื่อบัญชีก่อนนะครับ เมื่อเรารับชำระหนี้ก็แปลว่าเราต้องได้เงิน ครับเราจึงเดบิตด้วยเงินสด รับชำระหนี้รับจากใครรับจากลูกหนี้เมื่อรับเงินมาแล้วลูกหนี้ต้องลดลงนะครับจึงเครดิตด้วยลูกหนี้ ชื่อว่าอะไรก็คือร้านสงวนพาณิชย์นะครับ ต่อไปเราก็มาดูอีก การรับชำระหนี้นั้นเราจะต้องให้ส่วนลดกับลูกหนี้ของเราไหมนะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูต้นตอวันที่เราเคยขายนะครับร้านสงวนพาณิชย์ เราเคยขายสินค้าให้ร้านสงวนพาณิชย์เนี่ยเมื่อวันที่ห้า เมื่อวันที่ห้าแล้วเราก็บอกเขาว่านะครับถ้าเกิดเขานำเงินมาชำระภายในสิบวันเนี่ยเราจะให้ส่วนลดเขา สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้วันที่ห้า บวกไปอีกสิบวันก็คือวันที่สิบห้า หมายความว่า ถ้าร้านสงวนพาณิชย์นำเงินมาจ่ายชำระหนี้ให้กับเราเนี่ยภายในวันที่สิบห้าเนี่ยเราจะต้องให้ส่วนลดกับเขา สองเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้เนี่ยเขามาจ่ายให้เราวันที่แปดเองนะครับมันยังไม่เกินวันที่สิบห้าเลย ก็แปลว่าเราในฐานะผู้ขายจะต้องให้ส่วนลดกับร้านสงวนพาณิชย์ ส่วนลดสำหรับ เราซึ่งเราเป็นผู้ขายนั้นให้กับเขาเนี่ยส่วนลดในสมุดบัญชีของเราเรียกว่าส่วนลดจ่ายนะครับ เป็นส่วนลดจ่ายจะต้องลงทางด้านเดบิตผมจึงเดบิตส่วนลด จ่ายนะครับ เป็นภาระที่เราให้กับ ลูกค้าของเราเพราะเขาเอาเงินมาจ่ายไวนะครับ ต่อไปเราก็จะต้องลงตัวเงินกันแล้ว เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่า มูลค่าลูกหนี้ที่มีอยู่ณวันที่แปดนั้น มีอยู่เท่ากับกี่บาทนะครับวิธีการหามูลค่าของลูกหนี้นะครับผมจะเปิดบัญชีแยกเพศ ลูกหนี้ ร้าน สงวน พาณิชย์ เคยมีลูกหนี้เกิดขึ้นนะครับในวันที่ห้าเนี่ย ของร้านสงวนพาณิชย์เนี่ยอยู่ทางด้านเดบิตเนี่ยเท่ากับ สามหมื่น ต่อไปนะครับร้านสงวนพาณิชย์นั้นวันที่เจ็ดเนี่ยอยู่ทางด้านเครดิต หกพัน ยอดคงเหลือณวันที่แปดก็ต้องเหลือทางด้านเดบิตเอามาลบกันนะครับก็คือ สองหมื่นสี่พัน ดังนั้นเรารู้แล้วว่าลูกหนี้ณวันนี้มี สองหมื่นสี่พัน เราก็ต้องล้างออกเท่ากับ สองหมื่นสี่พัน ด้วยนะครับผมจึงเครดิต สองหมื่นสี่พัน แต่เงินสดเนี่ยเราจะไม่ได้ถึง สองหมื่นสี่พัน ครับ เพราะว่าเราให้ส่วนลดกับลูกหนี้ของเรานะครับ คราวนี้เรามาคำนวณส่วนลดจ่ายกันก่อนนะครับ ส่วนลดจ่ายเนี่ยก็ต้องคิดจากมูลค่าหนี้ที่มีอยู่ก็คือ สองหมื่นสี่พัน ผมก็จะคำนวณให้ดูนะครับว่าส่วนลดจ่ายที่ต้องให้กับเขาเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ตั้งต้นที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ เพราะ สองหมื่นสี่พัน คือมูลค่าหนี้นะวันนี้ เราให้ส่วนลดเขา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็คูณ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ บาท ตัวนี้นะครับคือส่วนลดที่เราให้กับลูกค้า ซึ่งมันจะทำให้เราได้รับเงินน้อยกว่าที่เราเคยมีลูกหนี้อยู่นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะทราบว่าจะได้เงินเท่ากับเท่าไหร่ เราก็นำ สองหมื่นสี่พัน ลบ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็จะได้เป็นเงินที่เราได้รับนะครับ เท่ากับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ นี่การลงบัญชีนะครับสำหรับรายการในวันที่ แปด นะครับ จะได้เงินน้อยกว่าที่มีลูกหนี้ เพราะว่าให้ส่วนลดกับเขา ต่อไปรายการวันที่ เก้า นะครับ วันที่ เก้า นั้นก็คือการจ่ายค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด รายการนี้ก็ลงง่ายๆนะครับ ไม่ได้เป็นสาระสำคัญระหว่าง ว่าจะบันทึกบัญชีสินค้าแบบใบลงเหมือนกันนะครับ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดถือเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ต้องลงทางด้านเดบิต งั้นผมจึง ลงว่าเดบิต ค่าใช้จ่าย เบ็ดเตล็ด และเครดิตเงินสดนะครับ จ่ายเป็นเงินสด ยอดเงิน สองพันแปดร้อย บาท มีแค่นี้นะครับ วันที่ เก้า ต่อไปวันที่ สิบ นะครับ ขายสินค้าเป็นเงินสด หก เครื่อง เครื่องละ หกพัน บาท โจทย์ตรงนี้แม้เขาให้ต้นทุนมาเราก็ไม่สนใจนะครับ เพราะเราลงบันทึกบัญชีสินค้าแบบ Periodic แบบ Periodic ไม่ได้สนใจต้นทุนที่โจทย์ให้มาครับ ดังนั้นเราก็ลงบันทึกบัญชีขายตามปกติของเรานะครับ วันที่ สิบ ก็ขายเป็นเงินสดนะครับ ต้องได้รับเงินสดจึงเดบิตด้วยเงินสด และเครดิตด้วยบัญชีขาย ตัวเงินนะครับที่เราจะต้องคำนวณก็คือ ขายไป หก เครื่อง เครื่องละ หกพัน นะครับ เอา หก คูณ หกพัน นะครับ จะได้เป็นมูลค่าขายที่เราจะได้รับเงินเนี่ยเท่ากับ สามหมื่นหกพัน วันที่สิบก็จบเท่านี้นะครับ ต่อไปวันที่สิบเอ็ด ได้รับ credit memo นะครับ จากการส่งคืนที่ซื้อเชื่อ เนื่องจากสินค้าผิดประเภทที่ต้องการ ข้อนี้นะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจคำว่า credit memo เราก็ดูที่ภาษาไทยก็ได้ว่า จากการส่งคืน ซึ่งความหมายก็คือเราเนี่ยเคยไปซื้อสินค้า แล้วเราเนี่ยทำเรื่องไปว่าต้องการส่งคืนนะครับ ผู้ขายก็เลยส่ง credit memo มาให้เรา และเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องบันทึกการส่งคืนนั่นเองนะครับ ดังนั้นวันที่สิบเอ็ดก็คือการส่งคืน ส่งคืนจากที่เคยซื้อเป็นเงินเชื่อ ในเดือนกุมภาพันธ์นั้น เราไปซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ จากร้านเพียงร้านเดียวก็คือ ร้านบริษัทสากลซาวนะครับ เคยไปซื้อเป็นเงินเชื่อ ดังนั้นวันนี้ส่งคืน การที่เราซื้อเป็นเงินเชื่อเรามีเจ้าหนี้ วันนี้เราส่งคืนก็แปลว่าเจ้าหนี้จะต้องลดลงตามที่เราเนี่ยเอาของไปคืนเขานะครับ วันที่สิบเอ็ดภาระหนี้สินจึงลดลง จึงเดบิต เจ้าหนี้ บริษัท สากล ซาวส่งคืนอยู่ทางด้านเครดิตนะครับ เป็นตัวหักต้นทุนในการซื้อจึงเครดิต ส่งคืน ได้ชื่อบัญชีและคราวนี้เรามาลงตัวเลขกันนะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูซินะครับ เราเคยซื้อมาเนี่ยนะครับ เราได้ส่วนลดทันทีเลย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ พอมาถึงวันนี้เราส่งคืน แต่เนื่องจากโจทย์เนี่ยเขากำหนดมาว่า ส่งคืนสินค้าที่ซื้อเชื่อเนื่องจากสินค้าผิดประเภทที่ต้องการ และให้ตัวเงินมาเลยว่าจะต้องลดยอดหนี้สินเนี่ย สามพัน บาท ซึ่งก็เกิดจากการที่บริษัทสากลซาวเนี่ยเขายอมลดหนี้ให้ สามพัน บาท จากการที่เราส่งคืน แต่ส่งคืนด้วยจำนวนกี่ชิ้นลักษณะอย่างไรเนี่ยไม่ได้บอก ดังนั้นนักบัญชีก็ลงแค่เพียงตัวเงินเท่านั้น ซึ่งโจทย์บอกมาแล้วนะครับ เราก็ลงเลยว่า สามพัน ข้อมูลเขาให้เท่านี้เราก็ต้องลงเท่านี้นะครับ เรามีข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้ จบแล้วนะครับวันที่สิบเอ็ด ต่อไปวันที่สิบสอง ซึ่งเป็นวันสุดท้าย